อยู่ๆก็รู้สึกเหงา สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับกำลังใจก่อนนอนอีกครั้งนะครับ เคยไหมครับที่อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่กลับรู้สึกเหงาแปลกๆ หรือบางทีก็รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลกทั้งใบ ทั้งๆที่มีคนอยู่รอบตัวเต็มไปหมด ความเหงาเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนและเข้าใจยากนะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าไม่มีใครไม่เคยรู้สึกเหงา ทุกคนต่างเคยเผชิญกับมันในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ ที่จะรู้สึกเหงา บางทีความเหงาก็มาพร้อมกับคำถามมากมายในใจว่าเราเป็นอะไร เราต้องการอะไรกันแน่ การที่เราได้ยอมรับความรู้สึกเหงานั้น ถือเป็นก้าวแรกของการทำความเข้าใจตัวเองเลยครับ ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักนิดไหมครับ อาจจะฟังเพลงที่คุณชอบ อ่านหนังสือดีๆสักเล่ม หรือแค่ได้นั่งเงียบๆจิบชาอุ่นๆ แล้วปล่อยให้ความคิดต่างๆไหลผ่านไป โดยไม่ต้องตัดสินอะไรเลย การทำกิจกรรมเหล่านี้อาจช่วยบรรเทาความรู้สึกเหงาได้ชั่วคราว หรืออย่างน้อยก็ทำให้เราได้สำรวจความรู้สึกข้างในของตัวเองอย่างแท้จริง ว่าความเหงาครั้งนี้มันกำลังจะบอกอะไรเรา บางทีความเหงาอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกเราว่า เรากำลังมองหาใครสักคน หรืออะไรบางอย่างที่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าในใจเราได้จริงๆก็ได้นะครับ และคุณรู้ไหมครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ มีพระเจ้าอยู่กับเราเสมอ คอยปลอบโยนเราจากภายใน ให้เราสัมผัสได้ถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และไม่เคยทิ้งเราให้อยู่ตามลำพังเลย แม้ในวันที่เราไม่มีใครก็ตาม คืนนี้ลองอยู่เงียบๆกับตัวเอง แล้วสำรวจความรู้สึกข้างในดูนะครับ ขอให้คุณหลับฝันดี และพบกับความสงบในใจนะครับ หากคุณต้องการที่ปรึกษา หรืออยากพูดคุยกันเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาคุยกับเราได้ที่ แอดกำลังใจนะครับ แล้วพบกับกำลังใจก่อนนอนได้ใหม่ในวันศุกร์หน้า สำหรับคืนนี้ ฝันดีครับ